บนแผ่นดินแผ่น
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนเทศบาล1โคกสูง ซึ่งเดินทางมาทำการอบรมนักเรียนที่โรงเรียนเทศบาล1โคกสูง ดูบรรยากาศแล้วนักเรียนนั้นมีความสนุกสนานเฮฮาได้เรียนรู้ผ่านสื่อและกิจกรรม ตอนนี้พระอาจารย์กำลังอบรมอยู่ที่นี่ และในช่วงเช้านี้ได้มีวิทยากรบางส่วนได้เดินทางไปที่โรงเรียน พาณิชยการหนองหานและในช่วงบ่ายเมื่อเสร็จกิจกรรมตรงนี้แล้ว วิทยากรบางส่วนก็จะเดินทางไปที่โรงเรียนพังงูวิทยาเพื่อทำการอบรมนักเรียนอีกชุดหนึ่ง
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก ทำดีและคอยแก้ไข ปัญหาหลายสิ่งวันนี้ จึงมีอยู่รายล้อมกาย
ของ พระวิทยากรที่นำทีมมาในวันนี้นะคะท่านพูด
เกือบสูญสิ้น
อย่างเรานะคะก็คือ
ตามพระราชบัญญัติการศึกษาพุทธศักราช 2542 หมวด 1 บท
ร่วม แสดงความยินดี
เข้ามาพร้อมกับพลัง
พร้อมนะครับพอจะทราบภาษา
วันที่ฝันนั้นก็คงไม่ไกล
ครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โรงเรียนเทคโนโลยีพาณิชยการหนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ซึ่งคณะได้เดินทางมาทำการอบรมนักเรียน พาณิชยการที่นี่ บรรยากาศของการอบรมนั้นดูสงบเรียบร้อยดี พระอาจารย์กำลังให้การอบรมนักเรียน ซึ่งนักเรียนนั้นก็มีความสนใจ การอบรมนี้ก็เพื่อที่จะให้เยาวชนเหล่านี้ได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ เป็น พลเมืองที่มี คุณลักษณะที่พึงประสงค์ นะครับในการอบรมนั้นเน้นถึงคุณธรรมที่นักเรียนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวของนักเรียนเอง เพื่อพัฒนาความรู้สติปัญญาของนักเรียน เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม
คือคำที่เพิ่นบอกไว้คำที่เพิ่นว่าไว้ นี่คือคำชาติ
ก็คงไม่ไกล
คือในเรื่องปากเดียว เวลาไปเอาศพไปเพื่อเอาเรื่องปากเดียว ผ่านไปแล้วมันเกียบมันสั่นหญ้ามันคนย่างดูหญ้ามันก็บ่ค่อยขึ้นเยอะนะคนเหยียบแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านพังงูวิทยาคม เดินทางมาอบรมนักเรียนโรงเรียนบ้านพังงูวิทยาคมในวันนี้บรรยากาศของการอบรมนั้นมีสายฝนตกลงมาปรอยๆเป็นบรรยากาศที่เยือกเย็นชุ่มฉ่ำ และนักเรียนนั้นต่างให้ความสนใจในการอบรมเป็นอย่างดี ในการอบรมครั้งนี้พระวิทยากรนั้นได้ใช้สื่อประกอบในการอบรม ทำให้ธรรมะซึ่งดูว่าเป็นเรื่องยากๆนั้นน่าเรียนน่าศึกษายิ่งขึ้น สำหรับธรรมะที่นำมาเสนอนักเรียนนั้นเป็นธรรมะง่ายๆที่เยาวชนนั้นก็สามารถเรียนรู้ได้และสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
ไปวัด และพรุ่งนี้อย่าลืมเตรียม ข้าวสารค่ะ กราบนิมนต์พระอาจารย์ค่ะ นักเรียนนั่งท่าเทศ
โอเคครับเราโชคดีที่ พระคุณเจ้าจะมา สนทนาธรรมกับพวกเรานะครับเป็นธรรมะภาษาวัยรุ่น
พร้อมเรียบร้อยแล้วเราจะ สวดมนต์ไหว้พระก่อน
ธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา
โต ภะคะวา ถือศีลแปดเคยเห็นคนถือศีลแปดไหม ถือศีลแปดใส่ชุดสีอะไร ใส่ชุดสีขาวนะครับแล้ว พระมหาอดุล เขมปันโตอดุลไม่ใช่อับดุลจำได้ไหม
เยาวชนไทยทั้งที่ถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
โครงการที่จัดขึ้นนี่มีความประทับใจนะครับว่า มีวิทยากรซึ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะครับ มาให้การอบรม ซึ่งในการอบรมนั้น พระอาจารย์ที่มาส่วนมากเป็นศิษย์เก่านะครับ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน วิทยากรก็ มีความรู้มากมาย การอบรมทุกครั้งก็เป็นประโยชน์นะครับ นักเรียนนี่ได้ผลนะครับ มีความตั้งใจ โครงการนี้ก็คงจะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเด็กจะเข้าสู่ระบบ เป็นเด็กดี นะครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นนักเรียนที่โรงเรียนเทศบาล1โคกสูง ผมมีความประทับใจมากที่ท่านพระอาจารย์ มาจากกรุงเทพได้มาสอนพวกเรา ที่โรงเรียนเทศบาล1โคกสูงนี้ พวกเรามีความดีใจมาก สิ่งที่ท่านนำมาสอนพวกเรา เราจะเอานำไปใช้ปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ในชีวิตครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนทิชาคติรัตน์ มาจากโรงเรียนเทศบาล1โคกสูง มีความประทับใจ ในค่ายแห่งนี้คือ พระอาจารย์ได้สอนให้ มีการทำสมาธิ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ค่ะก็ประทับใจมากค่ะ ได้ความรู้หลาย ๆ อย่าง เกี่ยวกับค่ายนี้ก็ จะนำไปใช้ในทางที่ถูกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางสาวนฤมลเถาบุตรนะคะ เป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนเทคโนโลยีพาณิชยการหนองหาน วันนี้มีความดีใจและปลาบปลื้มใจมากที่มีคณะพระอาจารย์ ได้มาอบรมจริยธรรมคุณธรรมให้แก่นักเรียนในโรงเรียนของเรานะคะ ก็ ครูก็หวังว่านักเรียนจะนำหลักธรรมที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปใช้ในการดำรงชีวิต ประจำวัน และก็ใช้ในการแนะแนวทางประกอบอาชีพต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนานะคะ อยู่โรงเรียนเทคโนโลยีพาณิชยการหนองหานค่ะ วันนี้ดิฉัน มีความรู้สึกที่พระอาจารย์ได้มาอบรมว่ามีความรู้สึกดีใจ ดีใจเพราะว่าพระอาจารย์ได้สอนอะไรพวกเราหลายๆอย่าง จากที่หนูเกิดมาทำอะไรหนูไม่เคยคิด เกิดมาเพื่อดำรงอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้พวกหนูทำบุญมากๆ และ หนูมีความประทับใจก็คือ พระอาจารย์ทุกท่านมาที่นี่ มาอบรมสั่งสอนพวกหนูเป็นอย่างดี บรรยายให้พวกหนูได้เข้าใจและทำให้หนูได้คิดอะไรและสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ
แต่เราเชื่อมใจถึงใจถักทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ ทำความดีกันต่อไปเพื่อความดี เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง รวมใจ